เอาละครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบอกว่าคลิปนี้เนี่ยมันที่จริงมันจะไม่มีนะครับก็คือว่ากะจะมาเดินหาของเพื่อจะเอาไปสร้างบ้านใน part ที่3 part ต่อไปนี้แหละครับแต่ว่าพอดีมาเจอผู้รอดชีวิตครับก็เลยได้ยาวเลยนะครับสิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือคลิปนี้มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับอาจจะเดินนักคลิปเลยนะครับแต่ว่า ยังไงก็ลองไปรับชมกันดูนะครับ เฮ้ย หมดแล้ว เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาครับเขาอยู่ข้างในคนหนึ่งโอ้ที่ทำความสะอาดน้ำเยี่ยมเลย เฮ้ยปลอดภัยแล้วพี่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเป็นไงบ้างอะ ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวต้องถอดหน้ากากคุยกันนะมันไม่มีเสียงอะ
นี่ตกเลือดหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อเปล่าครับเปล่าเปล่า ผมขอยาเพิ่มอีกได้ไหมมันต้องการยามากเลยสักเม็ดหนึ่ง แล้วเพื่อนนี่จะตามมาทีหลังไหมครับเนี่ย
เขาเกิดเป็นดิโน่ครับผมตอนเนี้ยเขารอฆ่าพี่ตาย
อ๋อ กินได้นะครับเนื้อกินได้เลย นี่ถูกเป้าผมเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนื้อเป็นเนื้อกวางครับกินได้อร่อย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
จะเดินทางไปไหนต่อครับเนี่ย
เฮ้ยผีหลุดมาได้ไงเนี่ย โอ้ยอึดแท้ลุง โอ้ ผมจะเดินทางไปเรื่อยๆครับเดินทางเข้าป่าไปเรื่อยๆ จนไปถึงเมืองโลปาติโนอะไรสักอย่างนี่แหละพอดีมีเพื่อนอยู่ตรงนั้น
อ๋อครับไว้เจอกันนะครับผม
โอเคจะอยู่แถวนี้แหละครับ
นะครับเดี๋ยวรอพี่ผมก่อนนะครับผม
อ๋อโอเคครับงั้นขอโชคดีนะครับ
โชคดีครับ
ครับผมขอบคุณมากสำหรับยาเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเจอ กันใหม่โฮไลซอนครับ
โฮไลซอนโอเคครับแล้วเจอกัน
ผมเจอกันครับแล้วเจอกัน
ขอให้นายโชคดีนะเพื่อน โอเคก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม DAYZ Stand Alone part ที่ 3 แล้วนะครับผม part ที่ 3 แล้วเว้ย เฮ้ยแล้วผมวันนี้นะเราจะมุ่งหน้าไปเมืองโลปาติโนหรือสักอย่างนะฮะพอดี เกมค้างครับมีพี่นะครับพี่นัทนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับพี่นัทจาก part ที่แล้วนั่นแหละที่เรา ไปบินมานะครับรถคว่ำมานั่นเองครับก็เลยได้แยกย้ายกันเซิร์ฟรีกระจุยกระจายแบบว่าบ้านหายหมดเลย ก็เลยตอนนี้ ต่างคนก็ต่างฟาร์มของใหม่นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีชุดกันรังสีนะครับแล้วก็มีเบ็ดด้วยผมจะไปหาพี่เขาแล้วก็ให้พี่เขาเนี่ยพาไปฟาร์มนะครับไปฟาร์มของดีๆโอเคงั้นขอตัดคลิปเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมจะไปหาพี่เขาแล้วก็ ให้พี่แกพาไปฟาร์มนะครับส่วนโฮเลซอนก็อยู่ตรงนี้ ผมอาจจะยังอัดไม่ทันนะครับตอนที่มาเจอโฮเลซอนเนี่ยเพราะว่าผมวิ่งมาจากการลากกวางตัวนู้น วิ่งเข้ามานี่แล้วก็โดนซอมบี้ไล่หวดเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นห้องมันปิดอยู่นะครับแล้วก็มีซอมบี้เต็มโรงคลินิกเลย ผมก็เลยวิ่งไปส่องดูเห็นโฮเลซอนพันแผลอยู่ข้างในนะก็เลยมาช่วย ก็ช่วยได้พอดีครับทันเวลาพอดี โอเคผมไปดีกว่า กวางก็ยังร้องอยู่นะครับกวางเยอะ
ผมน่าจะไปอีกถัดอีกสองเมืองอ่ะผมน่าจะอยู่ตรงแถวๆนั้น
อ๋อ โอเคครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้โฮเลซอนเราไปด้วยนะ เฮ้ย
อุ้ยไม่เห็น
<laughs> มันนอนอยู่ไอ้ตัวนี้ อู้หู เอาเรื่อง สุดยอด เคยโดนระเบิดแฟลชปลาอัดหน้าป่ะครับ
เคยครับผม
อ๋อเป็นไงอะ เลือดมันลดไหม
รถครับ
อุ้ย ลดเยอะไหมอะ
ไม่ได้เยอะมากนะ
เราลองเล่นดูไหม
เป็นเซิร์ฟแบบนี้เนี่ยนะ
เนี่ยผมมีระเบิดแฟลชอันหนึ่ง
ผมก็มี
เลือดเอามีเหมือนกันเหรออุ้ย ดึงสลักแล้วด้วย อ๋อแปะคืนได้
ผมเพิ่งเจอจริงเนี่ยจะลองหรือเปล่าล่ะครับอยากลองเปล่า
อยากลองเหมือนกันนะ ปาอัดหน้าผมเลยถ้าผมตายก็ นะช่วยผมด้วยแล้วกัน อู้ อุ้ย อุ้ยเบลอ
เป็นไง
อุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยหูดับ เฮ้ยหายแล้ว
โอเคเดี๋ยวเวลาเราต้องการวิทยุเดี๋ยวค่อยแชทก่อนก่อนครับแชทกันก่อนแล้วค่อยเปิดวิทยุก็ได้
ได้ครับ ได้เลย โอเคคุณผู้ชมเรามี <laughs> อุ๊ยมาทางนี้อีกแล้วเนื้อหอมมันยิงเลย ไปครับไป โอเค ผมปลอดภัยดีผมปลอดภัยดี <laughs> นึกว่าจะล่วงไปซะแล้ว
ด้านบนมีลูกซองอยู่หรอเปล่า
ผมอยากได้กระสุนน่ะผมมีลูกซองสั้นอยู่เห็นไฟผมไหม ว้าว
ผมจะตายว่ะ
อย่าลงมาเด้อเยอะ
มันมีผีบาทหลวงอ่ะผมยิงมันไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคผมฟันอยู่ตอนนี้โอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว เปิดเข้าไปได้ไหมเนี่ยฮัลโหล
เข้ามาแล้ว
โอเคผมรอดมาได้แล้ว <laughs> วิ่งฝ่ามาเมื่อกี้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บูหนาว สักครู่นะ โอเค เราจะบู๊กันแล้วใช่ไหมเนี่ย
มาเปิดประตูเลยมา
ผมยิงได้เลยไหมเนี่ยเสียงดังนะ
ว่ามันจำเป็นงั้นเดี๋ยวผมยิงก่อนแล้วกันถ้ามันเข้ามาใกล้สุดๆแล้วคุณค่อย
โอเคงั้นก็ได้ โอ้โห นี่ไหวไหมเนี่ย โอเค อุ้ยมาเยอะเข้าข้างในก่อน
เข้ามาเข้ามา Reload พอมีกระสุน
ผมเหลืออีก7 นัด
แบ่งให้เดี๋ยวผม drop ให้เดี๋ยวผม drop ให้
ให้ตายเถอะมาเรื่อยๆเลย มาแล้วบาทหลวง
ไม่มีกระสุนให้อ่ะ ไหนวะ
อุ้ย อึดมากเลยเนี่ย ไหวไหมครับ ไปเข้าข้างในกัน ผมมีเมล็ดฟักทองเอาไหมผมมีเมล็ดฟักทองนะปลูกได้
จะปลูกเปล่าปลูกเลยไหมอะ ตรงนี้เลยปลูกทิ้งไว้เลยเผื่อคนเขาเดินทางมา
อ๋อ ได้ โอ้โหโฮเลซอนนี่คนดีนะเนี่ย ทนายว่าจังสั้นเดี๋ยวเราปลูกแป๊บหนึ่ง นี่โฮเลซอนแนะนำมาครับว่าให้ปลูกไว้ข้างๆ เผื่อมีคนเขาเดินมาจะได้กินได้นะครับ โอเคโอเคแล้วโฮเลซอนจัดการเลย โอ้โหรดน้ำ <laughs> ดูทรงพวกเราแล้วดูไม่เหมือนคนดีเท่าไหร่เนาะ ทำดีเป็นด้วยไหม นี่เขาเรียกอะไรนะตู้อิ่มบุญไอ้เติมบุญอะไรสักอย่างนี่แหละใช่ไหม
ตู้อะไรอะเออตู้แบ่งบุญเหรอ
ตู้บุญเติม ใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เดี๋ยว ไปหาที่หลบก่อน
ได้ครับได้ เฮ้ยมีรถมา รถระวังนะเฮ้ย รถ สวยแล้ว เฮ้ย เวรละ เพื่อนฮัลโหลตายหรือยังเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล ขอคุยด้วย <laughs> ขอคุยด้วยนิดนึง ตายห่าแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
โอ้ขอโทษทีครับผมขอโทษ ทีครับขอโทษทีครับพี่ โอ้ขอโทษขอโทษ
เออ <laughs> เพื่อน เพื่อนผมเละไปแล้วอะ
โอ้ขอโทษ ขอโทษทีขอโทษที
โอ้โหจะไปไหนเนี่ย ขับซิ่งแรงเลย
โอ้พอดี โอ้ซิ่งหลบไม่ได้ยิงงี้เลยหลบแล้ว
อ๋อ
ขอโทษขอโทษไอ้ขอโทษนะผมขอโทษนะ
โห ครับ
คือพอดีผมจะไปรับเพื่อนผมไง
อ๋อ
ระวังด้วยระวังด้วยมันมีคนยิงกันอยู่แถวนี้
โอเค
ผมนึกว่าแก๊งอีกแก๊งหนึ่งไงขอโทษขอโทษขอโทษไอ้คุณ BackSpad นี่หว่าครับขอโทษทีนะขอโทษทีนะ
เพื่อนผม โอเค <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกเขาให้
ไปรับให้เพื่อนได้ไหมครับเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวผมไปเอารถก่อน
อ๋อได้
โอเคโอเคเดี๋ยวไปนึงนะเดี๋ยวผมกลับมารออยู่เนี่ย
ครับผม ได้เลยครับได้เลย <laughs> โอ้โหเพื่อน เละเป็นขี้ไปแล้ว โอ้ไม่น่าเลย แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเกิดเหตุนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมแยกของเพื่อนไว้ให้แล้วกัน โอเคแล้วเราจะรอเขาอยู่ตรงนี้นะ โอ้ <laughs> โดนรถชนไปเมื่อกี้โอ้โห หน้าขมำเลย <laughs> ดีนะผมเห็นก่อนแล้ววิ่งหลบทันอ่ะโอ้โหไม่งั้นนี่หัวระเบิด ขับมาเร็วด้วยนะคุณรถคันเมื่อกี้โอ้โห นายโชคร้ายนะเพื่อน <laughs> ไม่เป็นไรเขาขอโทษแล้วเขาน่าจะไม่กล้าหักหลบนะครับเพราะเขาขับมาเร็วมากเขาก็กลัวเขาตายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ แหมดูอีกทีมันก็เหมือนมันจงใจขับชนยังไงไม่รู้อะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเป็นผมผมก็จะ เลือกเอาชีวิตรอดไว้ก่อนแล้วกัน เขาน่าจะไปแล้วครับเขาน่าจะไม่กลับมาแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวผมจะแยกของแล้วก็รอเพื่อนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไว้กลับมาเดี๋ยวจะตัดตอนที่เพื่อนมาอีกทีนึงโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน <laughs> เดินเดินอยู่หัวขมำเลย นี่ทางนี้ เนี่ยของนายทั้งหมดเลย แล้วก็พี่คนนี้นี่ของพี่ตรงนี้ นี่กองนี้ผมแยกไว้ให้แล้ว
ผมก็เดินอยู่ข้างถนนนะ
<laughs> หัวระเบิด
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลโฮเลซอนได้ยินไหม ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่รถอะ โฮเลซอนไปไหนกันแล้วเนี่ย
อ๋อที่รถเหรอ ตอนนี้อยู่ตรงโบสถ์นะครับเห็นปะ
ใช่ใช่ โอเคโบสถ์ในเมืองเดิมเนาะ
ครับ
โอเคครับ ไปโบสถ์เว้ยเข้าโบสถ์แล้วก่อนทีนี้
ไปไปกันต่อเลยไหม
โอเคครับพร้อมลุยตึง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 
ระวังนะนายป่าข้างหน้ามันน่ากลัว
มันมีอะไรเหรอครับ
ข้างล่างนี่จะไปเป็นเต็นท์ทหารนะ
อ๋อโอเค ผมจะระวังตัวให้มาก เขาบอกว่าข้างหน้านี้ระวังตัวนะนายได้ จะรอดไหมวะเนี่ย โอเคไปเราจะค่อยๆกระดึบไปนะครับ ดูแล้วสองคนนี้เขาจะเป็นพวก สายจริงจังเกมมิ่งอยู่นะเนี่ยดูจากการเล่นเขาเนี่ย แหมมาเจอผมเขาให้สายเออเหลือครับสายติงต้องปัญญาอ่อนครับไม่เต็มบาท เฮ้ยไอ้อันนั้นใครวะน่ะ เพื่อนหรือ เพื่อนอยู่นี่อ๋อไอโฮเลซอนมันมีหม้อสีส้มตกใจมาเลยโอเค น่าจะเคลียร์กันหมดแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ใส่ได้ โอ้เยี่ยม โอ้ใส่ได้แล้วพี่เจ๋งไปเลย
ให้ปืน
นี่พันท้ายปืน ใช่ใช่ใช่ผมใส่ได้แล้ว
เปิดประตูให้หน่อยเลยบั๊กอยู่เ
ได้ ฮัลโหลผมจะเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเขียวนะฝากบอกโคเลซอนด้วยนะ
ปิดประตู โอเคครับ
ครับ นี่ต้องบอกเพื่อนด้วยเดี๋ยวหัวระเบิด
เอาของนี่เอานี่ เอานี่ไป
อะไรเอ่ย เฮ้ย.45โอ้โห หวานเลยอย่างนี้ขอบคุณครับ โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็หาบ้านนอนก่อนนะครับเพราะมันมืดแล้วบ้านเขียวนั่นแหละหลังใหญ่ดี
เข้าข้างหลังเลย เพื่อน
ฮัลโหล
เหรอ
อยู่นี่ฮัลโหลได้ยินผมไหม
เอาเพื่อนไปไหน
นี่
เพื่อน
ฮัลโหลนี่ตรงนี้ <laughs> นี่จัดการเองเป็นไง มันหนักขึ้นมันหนักขึ้นเฮ้ยโมซินโอ้ มีด
เอากระสุนดำไปใส่เค
เดี๋ยวพวกผมจะไปหาที่สร้างบ้านกันแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค
นายจะไปด้วยกันไหม
เมากระสุนไปครับ
ได้เดี๋ยวผมไปช่วยสร้างให้ก็ได้ ผมอยากไปช่วย
เอา
ผมไม่มีที่จะไปแล้ว
โอเคครับ
ครับผม หาอะไรเจอครบยังครับเนี่ย
ไม่ผมหมายถึงกะจะสร้างบ้านไหมหรือว่าไม่อะ
อ๋อผมว่าไม่ครับผมไม่กะสร้างบ้าน
ถ้าสร้างบ้านผมจะได้ให้ตะปูสักกล่องหนึ่งแล้วสร้างบ้านข้างๆผมก็ได้
ตะปูกล่องเดียวนี่มันทำได้เหรอครับ
ทำได้ครับทำได้เยอะเลย
เฮ้ยใครวะน่ะ อ๋อเพื่อน ได้เลยงั้น เดี๋ยวผมมาสร้างข้างๆตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องขอเรียนรู้ก่อนเนาะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
เนี่ยเดี๋ยวผมสอนเลยก็ได้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวตัดไม้มาเพิ่มให้นะ
ได้ครับได้ ไม้ท่อนมัน stack ได้4อันนะ
โอเคเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ เราก็กลายเป็นขี้ข้าเขาอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ อย่างที่เราวิ่งตามตูดเขามานานแสนนาน ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนแล้วก็เป็นทาส <laughs> ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วครับเป็นเพื่อน โอเคไหมผมจะตัดไม้แล้วก็ สร้างบ้านช่วยเขานะครับแล้วเขาจะให้ตะปูผม1กล่องด้วยนะหายากมากนะ ผมจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ อุ้ย ระวังไม้ทับนะเพื่อน เย้ย
ครับผมเข้ามาด้านใน จมสอนมา ก่อนอื่นเราวาง
อ๋อได้เลยครับ
fence kit เรียบร้อย
วางยังไงครับ
ที่ผมวาง fence kit ก็วางปกตินะมันจะเลือกมันจะมีให้เลือก
ทำยังไงครับถึงวางได้
จากนั้นพอเราวางปุ๊บ ก็กดคลิกทีหนึ่งครับ
คือผมจะทำแบบพี่เมื่อกี้ผมต้องทำไงผมต้องมีพวกก่อนใช่ไหม
พูดยังไงดี ใช่
อ๋อต้องมีพวกก่อนเนาะ แล้วเอาไม้ใส่ยังไงเนี่ย อ๋อต้องเลื่อยไม้ก่อน
ครับใช่แล้วก็เลื่อยไม้ทำเป็นแพงอ่ะคุณมี handsaw ไหมอ่ะ
ไม่มีครับ ไม่มี handsaw ครับแต่ hand พี่นี่ยืดยืดแล้วครับตอนนี้พี่มือพี่ยืดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณลองไปกดแท็บตรงนั้นน่าจะเห็นเป็นเฟนซ์อ่ะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
เหมือนมี
อ่ะก็ยัดไม้แพงใส่เข้าไปเนี่ย
อ๋อ
ยังไม่พอ
อ๋อคือเราต้องหาของให้ครบใช่ไหมเนี่ย มีตะปูแล้วก็มีอะไรเนี่ยมีแพลงก์แล้วก็มีอะไรครับเนี่ย
ใช่
มีเชือกหรืออะไร
ค้อนครับผมอ่ะ
อ๋อ
คือของที่ผมต้องจำเป็นนะเชือก ค้อน แล้วก็
อ๋อพลั่วไอเชือกนี่คือลวดป่ะครับใช่ไหมใช่ลวดไหม
ลวดด้วย
อ่าลวด
ถ้าเราจะทำประตูต้องมีลวดนะเอาลวดมา
ลวดยัดกันอ๋อเชด
เอาลวดมาวางปุ๊บแล้วเราก็ใช้เนี่ยคี
ครีมโอเค
มันจะมีให้บิว
อ๋อ อันนี้คือวิธีการสร้างประตูใช่ไหมครับ
แล้วจากนั้นก็
โอ้ แล้วก็ใส่โค้ดล็อกหรือยังไงอุ้ยอุ้ย เกือบไปแล้ว นี่โค้ดล็อก
คือนี่
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมครับใส่โค้ดล็อกเข้าไปแล้วก็ตั้งโค้ดที่ให้แอดมินให้มาใช่ไหม
อันนี้คือเสร็จ เรียบร้อยไม่ครับโค้ดอะไรก็ได้ครับของตัวเองครับผม
อ๋อโอเค
ขึ้นไปปะบิวเอเกต
เบสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค โจ๊ะเขาให้
น่ะ
โจ๊ะเฮ้ยผมทำอะไรวะเนี่ยโจ๊ะ
อันนี้คือมันวางเสาอยู่
ป้าบเฮ้ย
อันนี้คือวางเสา
อ๋อเนี่ยเสาสูงขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อแล้ว
ตอนนี้เราต้องการ ไม้ตอนนี้เราต้องการไม้
อ๋อแล้วก็จะทำอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิด
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ทำเหมือนกับอันนี้นี่แหละแต่แค่ไม่ใส่
แค่ไม่ใส่ลวด
ลวดง่ายๆใช่ครับ
อ๋อ เย้ย โอเคงั้นไปตัดไม้เพิ่ม
เดี๋ยวผมไปเราไปตัดไม้กันดี
ไป แจ่มไปเลยครับคุณผู้ชมครับนี่คือวิธีการสร้างบ้านนะครับ ก็ถ้าใครอยากเห็นผมสร้างบ้านก็นี่แหละ <laughs> สร้างแล้ว สร้างให้แล้วนะ ตามนั้น นี่แหละบ้านเขาด้วยไม่ใช่บ้านเรา
ใช่
อันนี้โดนระเบิดกี่ลูกพังครับเนี่ยประตูเนี่ย
จะต้อง โดน ลูกเดียวก็พังแล้วครับมันเป็นธรรมดา
อ๋อ ระเบิดลูกเดียวคือสลายเลย
ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค เวลาผมมีเพื่อนผมจะได้มาสลายเต็นท์พี่นะ โอเคงั้นก็ ขอบคุณมากนะครับที่ให้เทคนิคเยอะแยะเลยนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเปิดประตูให้ผม
อ๋อจะไปแล้ว
อะไรนะฮะ
ครับจะไปแล้วครับผม
ใช่ใช่ผมจะไปอาบน้ำซะหน่อย
ไว้เจอกันครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณมากนะสองคนเลยขอบคุณมากนะครับโฮไลซอนแล้วพี่เกมนะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันนะผมจะอยู่แถวนี้แหละ
ครับโอเคครับ
ถ้าเกิดมีอะไรก็วิทยุมาได้นะ
เจอผมเมื่อไหร่ก็
ได้ครับ
ได้ครับได้บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเอาละครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ไร้สาระมานานแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่นั่งชมนะครับจนจบไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะ ตัดออกมาเหลือกี่นาทีนะครับแต่ว่า part นี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับเพราะว่าผมเดินอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ เดินเพื่อที่จะมาหาอุปกรณ์ช่วยเขานี่แหละเพื่อที่จะได้ เรียนรู้นะครับวิธีการสร้างบ้าน ที่มันออกจะรวดเร็วเหลือเกินนะครับผมเองก็จำไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่า เราต้องหาตะปูนะครับ สำคัญมากๆอันนี้คือตะปูที่เขาบอกมานะมันหายากมากก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ